ไหว้พระวัดดังกับชูเกียรติลิสซิ่ง
วันนี้ชูเกียรติลิสซิ่งพามาทำบุญกับวัดชื่อดังของจังหวัดสุราษฎร์ธานี นั่นก็คือวัดสมหวังวนาราม
ยาดมสมหวังสลักชื่อฟรี
สายมูต้องไม่พลาดไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับสายมูหรือว่ายาดมหอมชื่นใจ และตอนนี้เราก็มาถึงศาลาทำบุญหลังใหญ่ศาลาแห่งนี้นะคะ
ซึ่งใน
มีจุดที่เราสามารถเดินเวียนทำบุญได้เลย ไม่ว่าจะเป็นทำบุญกับพระประจำวันส่งเสริมดวงวันเกิดสังกัจจายบูชาเรื่องโชคลาภหน้าที่การเงิน
พระ
สะเดาะเคราะห์โชคชะตาด้วยการบริจาคโลงศพน้ำมันตะเกียงเสริมชีวิตให้รุ่งโรจน์ยังมีโมเดลวัดสมหวังให้ได้ชมกันอีกด้วยถึงที่บูชาพระพิฆเนศองค์ใหญ่ที่สามารถขอพรให้สมหวังดังใจมูต้องห้ามพลาดไม่ต้องไปไหนไกล
เติม และ มา สาย
เพราะที่สุราษฎร์ธานีเราก็อย่าลืมกระซิบขอพรกับเจ้าหนูมุสิกะหน้าองค์พระพิฆเนศด้วยนะ
และมี
และที่ห้ามพลาดวัดยังมีจุดให้อาหารปลาอีกด้วย
จังเลยนะใช่
เนาะแล้วเดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันตรงนู้นเนาะ
ที่นี่จะมีโป๊ะแพขนาดใหญ่ที่ทางวัดจัดเตรียมไว้ให้ญาติโยม มาให้อาหารปลาและทำบุญปล่อยปลากัน และยังมีวิหารหลวงพ่ออ้วนอดีตเจ้าอาวาสวัดกับศาลพ่อตาขุนทะเลตั้งอยู่ติดกันเลย ใครที่กำลังหาวัดทำบุญอยู่ก็อย่าลืมตามรอยชูเกียรติลิสซิ่งกันมานะคะ